สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้จะมารีวิวเจ้าของภายใน สี่ นาทีว่ามื้อนี้สิเฮ็ดหยังแหน่ มื้อนี้สิลงไป town ค่ะ ไปช้อปปิ้งซื้อของแพงๆ แล้วก็จะไปซื้อหลอดไฟค่ะ หลอดไฟห้องน้ำขาด กำลังรอรถ รถมาแล้วจ้า รถก็สะดวกสบายคักพี่น้องจอดหน้าบ้านกึก สุดสายหน้าบ้านพร้อมจ้า ค่ารถสามปอนด์แปดสิบบาท return จ้ะ นั่งไปใน town สิบห้านาทีถึง town เราจะถ่ายวิวธรรมดาธรรมชาติให้เบิ่งคือเก่าล่ะวิววิวเก่าๆล่ะพี่น้องค่ะ แต่เพิ่มเติมที่โรแมนติก เพราะว่าอากาศครึ้มๆจั่งซี้ เออ หิมะก็บ่ทันตกเทื่อเด้อเมืองบาฟพี่น้องค่ะ บาฟสปา ยังบ่หิมะเทื่อดอก สงสัยพู้นล่ะ หลังคริสต์มาสพู้นล่ะค่อยสิลงเบิ่งทรง ทุกปีก็ประมาณนั้นล่ะ เดี๋ยวจะพาไป market จ้ะพี่น้อง เป็น local market นะคะ เป็นตลาดเก่าแก่ที่สุดในเมืองบาฟนะคะ เป็นตลาดบ่แม่นตลาดสดเด้อจ้ะ เป็นตลาดน้อยๆกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก ตลาดผู้เฒ่านัดมาพ้อกัน เวลาจะไปช้อปปิ้งก็นัดเจอกันมาดื่มกาฟงกาแฟก่อนคุยกัน แล้วก็แบบมาหาซื้อของที่แบบพวกอะลงอะไหล่ที่มันหาซื้อบ่ได้ในห้างน่ะพี่น้องคะ ข้อยก็จะมาซื้อหลอดไฟอยู่นี่ล่ะ ง่ายดีสะดวกสบาย หนังสือมือสองอิหยังก็มีไหมพงไหมพรมอยู่นี่ก็มีจ้ะพี่น้อง มีร้านกาฟงกาแฟ นัดซุมกันเจอกันตั่ว เวลาจะไปช้อปปิ้งข้อยจะมาซื้อหลอดไฟนำผู้บ่าวนี่ล่ะ
Hi, do you have something ready?
ได้หลอดไฟแล้วข้อยจะไปช้อป
Can I receive please?
ปิ้งร้านจีนซื้อของแพงๆต่อเด้อจ้ะพี่น้อง
Yes, just show out.
อย่างเช่นไม้จิ้มแข้วหรือไม้เหี่ยหู โอ๊ยผู้ชายส่ำน้อยตัวนี้พี่น้อง
Thank you. Bye.
อ้าย หัวเผือกหัวมันจ้า พี่น้องจ๋าเด็กน้อย กะเทยเฒ่ากินลาบเทาขี้บ่ออก <laughs> ข้อยสะออนโคมไฟร้านนี้ค่ะพี่น้องคะ ข้อยอยากมีหอนาลีแดงเดะเนาะ จะเอาโคมไฟไปติดเป็นไฟรอบภูไปเลยค่ะ เป็นหอนาลีแดง หอโคมแดงไปเลยจ้า เสียงหวอทางใดมาดังกำลังนั่งพากย์อยู่นี่ <laughs> มาถึงร้านจีนแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ร้านจีนก็สิมี โอ้ มีเลือดพร้อมเด้อพี่น้อง มีของคล้ายๆบ้านเราล่ะค่ะพี่น้องค่ะ จีนเวียดนามหรือของเอเชียนะคะ ร้านเอเชียนั่นล่ะ ร้านเวียดนาม ร้านจีนนั่นล่ะ มีน้ำปงน้ำปลาผงชูรสก็อยู่ในนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ เอามา adapt ใส่กันระหว่างอาหารจีนกับอาหารไทยนะคะ โซนนี้จะเป็นโซนโซเดียมนะคะพี่น้องค่ะ โอ้ ผู้ใดมาลักเปิดไปฮื้อเพิ่นไว้เนาะบัดทีนี้เนาะ บ่แม่นข้อยเด้อ สงสัยคนจีนนำกันนั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เขาคิดว่ากล่องอะไรคะปลาปลา
ผู้ใดมาเปิดถุงเจ้าไว้
ปลาอีฮือค่ะปลาหมึกแช่แข็ง
ข้อยบ่ได้เปิดเด้
<laughs> ข้อยบ่ได้เปิดเด้อจ้ะเด้อ
ผู้ใดมาแงะถุงเขาเจ้าไว้
โซนนี้จะเป็นโซนของกรอบแกรบกรอบแกรบนะคะ โซนขนมมาม่า ลงมานี่ก็จะเป็นโซนพวกของแช่แข็งอีกคือกันค่ะพี่น้องค่ะพวกสบายนงสบายนางพวกกบพวกเขียดหินขากอึ่งอ่างอิหยังก็ว่ากันไปอยู่ในนี่ละอืมกระเพาะหมูอิหยังก็มีพุ่นน่ะกุ้งพี่น้องเอ้ยเหยียดตรงกุ้งเสียบไม้เหยียดตรงจือเหลือว่ามันยืนเคารพธงชาติตอนแปดโมงเช้าค่ะพี่น้องค่ะไล่มาก็จะเป็นลูกชิ้นค่ะพวกลูกชงลูกชิ้นลูกชิ้นหมูลูกชิ้นงัวอิหยังโอ้บ่ได้กินข่อยดอกค่ะข่อยเฮ็ดกินเองทุกมื้อนี้ลูกชิ้นขอโทษนะจ๊ะไม่ซื้อค่ะ <laughs> ทุกวันนี้ฉันทำกินเองนะคะลูกชิ้นโซนนี้ก็จะเป็นโซนเส้นค่ะพี่น้องค่ะเส้นขนมจีนเส้นกะทิก๋วยเตี๋ยวเส้นผัดไทยเส้นกระโปรงข้าวปาดก็ว่ากันไปนะจ๊ะพี่น้องเส้นจันทร์เลือกเอามักเส้นใดก็เอาโอ้ยพี่น้องค่ะโอ้ยมีทั้งไข่มุกเมโลค่ะพี่น้องค่ะนี่พากไปพากมาข่อยคือทรงเวียนหัวคือยังคือยังสิอ้วกนะพี่น้องอยากกินเปรี้ยวๆหรือว่าข่อยท้องโอ้บ่แม่นดอกบ่ได้ท้องพี่น้องข่อยวินหัวนำกล้องข่อยลายตา <laughs> ลาพี่น้องค่ะได้ซ้ำนี่ล่ะมีซ้ำนี่ล่ะของร้านนี้เดี๋ยวก็จะเมื่อบ้านกันแล้วก่อนจ้าพี่น้องมาไปเบิ่งกันค่ะว่าข่อยจะซื้อหลอดไฟถืกรุ่นบ่สิติดได้บ่ไฟจะติดบ่ในห้องน้ำบ่ติดจังได๋เนาะเอาอุตส่าห์เอาตัวอย่างไปเบิ่งปานนั้นติดบ่ได้ก็บ่บ่แม่นข่อยแล้วล่ะอืมอ้ายติดได้จริงๆค่ะพี่น้องค่ะไปแล้วเด้อค่ะเด้อใส่ได้อยู่ค่ะซื้อบ่ผิดรุ่นดอกจ้าบายบาย